สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีงานถ่ายทำนะครับ รีวิวชุดผลิตภัณฑ์ ROAR นะครับผมสำหรับในสายเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดูแลรถอะ detailing ใช่ไหม <laughs> ภาษาช่างขัดดูแลเคลือบเงารถอ่า detailing เนาะถ้าถ้าผมพูดไม่ผิดนะ ก็คือมันพวกจะลบรอยขนแมวรอยโฮโลแกรม รอยเงาแสงสะท้อนพวกใบปั่นหรืออะไรพวกนี้ครับผม วันนี้ได้ตัวนี้มาครับผม แซด โฟร์ นี่เลยครับ วันนี้จะมีการถ่ายทำนะครับ นี่ครับริ้วแสงริ้วแสงรอยขนแมวเยอะเลย วันนี้จะมาขัดทั้งคัน จะทำคลิปนะครับทำคลิป นี่ครับริ้วแสงเยอะเลย หรือที่เขาเรียกกันว่ารอยขนแมวอะไรพวกนี้นะแต่ไอเนี้ยไม่ใช่รอยขนแมวนะครับ ไอนี่รอยเล็บแมวเลยนะ <laughs> เนี่ยรอยเล็บแมวนะครับผมน้องแมวก็มาขึ้นปีนป่าย ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้เอารถเข้ามาจ่อถ่ายทำแล้ว ของที่ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ ROAR ทั้งหมดทั้งหมดจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นยาขัดหยาบนะครับสามศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยาขัดเบอร์สองนะครับ ยาขัดเบอร์สอง หกสองศูนย์แล้วก็ตัวที่ขายกันเยอะที่สุดในช่วงนี้ก็คือหกสองแปดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีมาขาย แล้วก็สองตัวนี้จะเป็นรหัสหกสามศูนย์กับเจ็ดสามศูนย์นี่คือจะเป็นเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาหลังรถเสร็จ ใบขัดก็จะมีขนแกะ ขนแกะสั้นนะครับ ฟองน้ำแข็งแล้วก็ฟองน้ำนุ่มนะครับ ก็จะไล่ตามไล่ตามเบอร์ยาไปนะครับ อันนี้ขัดหยาบนะครับ แล้วก็ฟองน้ำนี่ก็มาขัดละเอียด แล้วก็มาปั่นชักเงาด้วยนี่อีกทีหนึ่ง สุดท้ายก็นี่ลงเงาด้วยผ้านะครับผม อันนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเป็นงาน detailing นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องขัด <coughs> เอ่อเครื่องขัดรอระบบ ดี เอ นะครับ ก็จะอยู่ที่รอบที่หก รอบมันเท่าไหร่เนี่ย เออ <laughs> เดี๋ยวนะ รอบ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 เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเครื่องขัด ดี เอ นี่แล้วกัน โอเคนะครับ รอฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมว่าคลิปจะออกมายังไง ถ่ายทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะตัดต่อลง YouTube นะครับผม กับคันนี้นะครับ บี เอ็ม แซด โฟร์ นะครับผม ฝากด้วยครับ